น้ำทิพย์ชโลมหล้า คือมหาพระการุณ ร่มเย็นใต้ใบบุญ ทรงค้ำจุนด้วยเมตตา สปก.ขอเดชะ พระราชินีสุทิดา สี่สิบห้า พระชันษา คู่ราชา เรืองบารมี พระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จตุรพิธพรศรี เทพไท้ทั่วปัตภี น้อมฤดี ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางปาริชาติรัตนมนตรี ปฏิรูปที่ดินจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดตรัง